ที่ประเทศโปแลนด์ ปีพ.ศ. 2565 และรางวัลเหรียญเงินยกน้ำหนักรุ่น 61 กิโลกรัมในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก 2024 ที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ อีกท่านนะคะ นักกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอขุนหาญของเราและเป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวอำเภอขุนหาญของเราค่ะ นายบรรจง สินสิริเกิดเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม 2535 บิดานายสมบูรณ์ สินสิริ มารดานางสมาน สินสิริ อยู่บ้านเลขที่ 93 หมู่ 1 ตำบลกระหวัน อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษประวัติด้านการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านกระเบาตลุงวิทยา จบชั้นมัธยมศึกษา โรงเรียนกีฬาจังหวัดศรีสะเกษระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตศรีสะเกษหรือชื่อเดิมวิทยาลัยพละค่ะ ประวัติด้านกีฬานักมวย 1 เมื่อปีพุทธศักราช 2565 ได้รับรางวัลเหรียญทองซีเกมประเทศเวียดนาม ปีพุทธศักราช 2566 ได้รับรางวัลเหรียญทองซีเกมประเทศกัมพูชา รางวัลเหรียญเงินเอเชียนเกมประเทศจีนเมื่อปีพุทธศักราช 2566 และเป็นตัวแทนเข้าร่วมแข่งขันกีฬาโอลิมปิกประเทศฝรั่งเศสโดยเข้ารอบ 8 คนสุดท้ายเมื่อปี 2567 ค่ะ นี่ก็เป็นความภาคภูมิใจนะคะของพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลกระหวันของเรา รวมทั้งความภาคภูมิใจของชาวอำเภอขุนหาญและจังหวัดศรีสะเกษของเราค่ะ นี่คือตัวจริงเสียงจริงค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ตัวจริงเสียงจริงนะคะสำหรับวันนี้นะคะนักกีฬาของเราค่ะ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของเราค่ะ นายธีรพงศ์ศิลาชัย นายบรรจงศิลป์สิริค่ะ ซึ่งได้รับความรักความอบอุ่นนะคะ การต้อนรับอันอบอุ่นนะคะ จากพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลกระหวันพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอขุนหาญของเรากันอย่างคับคั่งเลยทีเดียวค่ะ และตามมาติดๆนะคะ ที่บริเวณด้านหลังรถแห่ค่ะ ก็จะเป็น ขบวนนางรำนะคะที่เป็นขบวนสวยสดงดงามนะคะ ซึ่งอะไรก็ดีนะคะที่อำเภอขุนหาญของเราค่ะ นางรำของเรานะคะ มากกว่า 100 ชีวิตค่ะ ที่แต่งตัวสวยสดงดงาม ซึ่งเป็นกลุ่มแม่บ้านจากตำบลกระหวันและตำบลขุนหาญของเรานะคะ ที่ในขณะนี้นะคะรำสวยงามมากๆนะคะ เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรตินะคะ นักกีฬาของเราในขณะนี้ค่ะ ซึ่งบริเวณในพิธีจัดงานของเรานะคะ เราได้รับเกียรติจากหน่วยงานราชการนะคะ หน่วยงานราชการหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ หน่วยงานราชการนะคะจาก ผู้บริหารสถาน ศึกษานะคะในกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนตำบลกระหวันนะคะที่มาคอยต้อนรับนักกีฬาของเรานะคะพร้อมด้วยคณะครูและนักเรียนจากเครือข่ายโรงเรียนตำบลกระหวันทั้ง 6 โรงเรียนนะคะที่มาคอยต้อนรับพี่ๆที่เป็นฮีโร่ในครั้งนี้ค่ะ
ทดสอบทดสอบ ทดสอบ โลโล ทดสอบ โอ้โห ทดสอบ โลโล ทดสอบ
ในช่วงนี้นะคะขบวนแห่นักกีฬาโอลิมปิกของชาวอำเภอขุนหาญได้เคลื่อนมาสู่บริเวณพิธีแล้วค่ะในช่วงนี้นะคะทางท่านนายอำเภอขุนหาญท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกหน่วยงานนะคะก็
เดี๋ยว นะครับเดี๋ยวในส่วนของ วันนี้